สวัสดีค่ะ พบกับ Lunchla Diary อีกแล้วจ้า วันนี้เราซื้อต้นไม้มาจาก Lazada วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกะพัสดุ แล้วก็นำน้องลงปลูกนะคะ มาดูกันว่าวันนี้จะซื้อต้นอะไรมา ช่วงนี้อินกับชวนชมค่ะ ก็เลยลองเอฟ ต้นชวนชมมาจาก Lazada ไม่รู้ว่า สภาพน้องตอนแกะออกมาจากกล่องจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไง สภาพน้องจะยังดีอยู่หรือเปล่าเนาะ ค่อยๆแกะพัสดุไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ทางร้านเขาแพ็คมาค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ติดสกอตเทปมาแล้วก็ใส่หนังสือพิมพ์มาเยอะมากเลย น้องก็อาจจะไม่กระทบกระเทือนมากเนาะ แต่ว่าต้องดูอีกทีนึงค่ะว่า ใบน้องจะหักไหม กิ่งน้องจะหักหรือเปล่าเนาะ เราไม่เคยซื้อต้นไม้ที่เอฟจาก Lazada เลยนะ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นร้านให้นะคะว่าเราซื้อมาจากร้านไหนนะคะ ทุกคนจะได้ไป ลองเอฟกันมาบ้าง ต้นชวนชมที่เราซื้ออันเนี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นต้นชวนชมยักษ์ญี่ปุ่น แล้วก็ดอกของมันนะคือให้เรามาลุ้นกันเอาเองว่าจะเป็นดอกสีอะไร คือตอนเนี้ยค่ะ เราก็แบบว่าแอบดีใจว่าแบบเออต้นมันก็ยังสมบูรณ์อยู่เนาะ ยังแบบดูแข็งแรงใบเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่าถ้าเราปลูกน้องไปแล้วเนี่ย น้องจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ โอเค ไปดูกันเลย เตรียมดินและกระถางเรียบร้อย นำชวนชมมาเช็คค่ะว่ารากเขามี รอยเน่าไหม แล้วก็มีแผลไหม ถ้าไม่มีเราก็ ทำการปลูกน้องลงกระถางได้เลยค่ะ ดินที่ใช้นี้เราจะใช้ดินก้ามปูนะคะ หรือว่าใครอยากจะผสมกับมะพร้าวก็ได้นะจ๊ะ แต่ที่เราเตรียมไว้คือดินก้ามปูอย่างเดียวค่ะ ดินอันนี้จะแฉะนิดนึงนะ เพราะว่าเราเผลอรดน้ำลงไปเยอะมากเลย อ่า ขั้นตอนแรกนะคะ เอาดินใส่ลงไปในกระถางก่อนเลยจ้า แล้วก็เอาต้นชวนชมมาลองดูว่าเออเขาโอเคพอดีหรือยัง ก็คือให้ให้โชว์โขดหน่อยๆนะคะ จะได้ ตามแบบแผนของต้นชวนชมเนอะ จะต้องโชว์โขดเนาะ อ่า ใส่ดินให้เต็มเลยค่ะ ไม่ต้องอัดเขาแน่นนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะอึดอัดแล้วรากจะเดินไม่ได้นะจ๊ะ โอเค ค่อยๆใส่ดินนะคะ ใช้มือช่วยพยุงไว้ก่อนเนาะ แล้วก็เอาดินเติมเข้าไป เติม แล้วก็ค่อยๆกดน้องเบาๆนะคะ กดดินเบาๆ ไม่ต้องกดแน่นนะคะ โอเค พอได้ที่แล้วก็ ค่อยๆดูว่า น้องเขาทรงตัวอยู่ได้หรือยังเนาะ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ สวยกำลังดีเลยอะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อย่าลืมรดน้ำนะคะทุกคน ผ่านไปแล้ว ห้า วันค่ะ มาดูกันว่าน้องเป็นอย่างไรบ้าง สภาพน้องก็ดูโอเคขึ้นนะคะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้ค่ะ มีใบเหลืองๆอ่ะ ก็คือร่วงเยอะมาก แล้วก็คือตกใจว่าเออน้องเป็นอะไรเนาะ เราก็เลยแบบว่าเด็ดออกบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เอาน้องไปตากแดดไว้ ทีเนี้ยค่ะ ก็คือน้องก็คือเหมือนดีขึ้น แต่ว่ายอดน้องอ่ะก็คือเหมือนแบบว่าไม่ค่อยตรงเลยค่ะ เราก็เลยลองตากแดดน้องไว้ แล้วเดี๋ยวเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงว่า น้องยังอยู่ไหม น้องยังแข็งแรงไหมเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้ว พบกันใหม่นะจ๊ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ